ในหัวข้อสุดท้ายนะคะของอาหารประเภทซุปนะคะก็คือการเสิร์ฟแล้วก็การจัดตกแต่งซุปนะคะอย่างที่บอกว่าซุปเนี่ยดูเหมือนจะเป็นอาหารที่ธรรมดานะคะแต่ว่าเต็มไปด้วยสารอาหารที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วก็ทานง่ายนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นอาหารที่ยังไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะจัดตกแต่งซุปให้มันดูมีรูปร่างหน้าตาที่ดูสวยขึ้นนะคะแล้วก็มีการเพิ่มเครื่องเคียงต่างๆเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้อาหารประเภทซุปเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะนอกเหนือจากที่เราจะใช้วัตถุดิบในการจัดตกแต่งซุปแล้วเนี่ยปัจจุบันนะคะภาชนะที่ใช้ในการเสิร์ฟซุปเนี่ยก็จะมีรูปร่างแปลกๆนะคะค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแค่เป็นชามสำหรับเสิร์ฟซุปใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจะมีการดีไซน์จานนะคะที่มีลักษณะเป็นหลุมในการที่จะเสิร์ฟซุปก็จะทำให้สามารถมีความดูรู้สึกว่ามีความดึงดูดใจที่จะรับประทานตัวซุปเนี่ยมากขึ้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวภาชนะวัสดุที่ใช้ในการทำตัวภาชนะในการที่จะใส่ซุปเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากขึ้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถ ค้นหาได้นะคะโดยจากความรู้รอบตัวนะคะหรือว่าจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยปัจจุบันก็จะเห็นว่ามันมีค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็เราสามารถดีไซน์ให้เป็นเอกลักษณ์ของเราได้นะคะทีนี้เราจะมา พูดถึงในเรื่องของหลักนะคะในการจัดตกแต่งซุปนะคะว่ามันมีกี่แบบนะคะซึ่งหลักๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ยการจัดตกแต่งซุปนะคะหรือว่าเครื่องตกแต่งซุปหรือที่เรียกว่า garnish เนี่ยเมื่อ ตักซุปลงในชามซุปแล้วเนี่ยก็ควรทำการตกแต่งนะคะเพื่อให้มีความน่ารับประทานมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่ตกแต่งเนี่ยนอกเหนือจากเพื่อความสวยงามแล้วจะต้องคำนึงถึงรสชาตินะคะที่มันจะไปด้วยกันได้นะคะ ได้ด้วยนะคะแล้วก็ควรจะเลือกวัตถุดิบที่ใช้ในการจัดตกแต่งซุปเนี่ยให้มันเหมาะสมกับชนิดของซุปนั้นๆด้วยนะคะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีหลักในการ จัดตกแต่งซุปนะคะออกเป็นทั้งหมดเนี่ย3ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือการจัดตกแต่งลูกซุปนะคะหรือว่าการจัดตกแต่งซุปที่เรียกว่าการแต่งในซุปนะคะก็คือเอาวัตถุดิบต่างๆที่เรา create แล้วหรือว่าที่มันสอดคล้องกับซุปที่เราทำนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างซุปฟักทองเนี่ยเราก็อาจจะหั่นฟักทองที่ต้มแล้วเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะใส่ลงไปในซุปด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มเนื้อสัมผัสก็ได้อันนี้ก็ถือเป็นการจัดตกแต่งซุปในลูกซุปประเภทหนึ่งนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการหั่นแครอทเป็นลูกเต๋านะคะหรือเป็นการใช้มักกะโรนีนะคะ ข้องอตัวเล็กๆเนี่ยใส่ลงไปมินิโตเน่ซุปนะคะก็ถือว่าเป็นการตกแต่งในซุปนะคะตัวนี้ก็ยกตัวอย่างในการตกแต่งในซุปหรืออาจจะเป็นสมุนไพรแล้วสับนะคะใส่ลงไปในซุปก็ถือว่าเป็นการตกแต่งซุปด้วยนอกจากเพิ่มสีสันสวยงามแล้วเนี่ยยังเพิ่มในเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาติให้กับตัวซุปนั้นดูมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ถัดไปนะคะนอกจากการตกแต่งในซุปแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกว่าการตกแต่งบนซุปนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นกันค่อนข้างมากนะคะอย่างเช่นแค่การโรยตัววิปปิ้งครีมลงไปบนซุปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตกแต่งบนซุปแล้วนะคะก็คือการทำให้ซุปเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นโดยการ ใช้วิปปิ้งครีมนะคะซึ่งมีสีขาวเนี่ยตัดกับสีของซุปไม่ว่าจะเป็นซุปแครอทซุปฟักทองหรือว่าเป็นพวกกลุ่มของบรอกโคลีซุปนะคะก็จะเพิ่มทำให้ซุปนั้นมีความเด่นขึ้นมานะคะซึ่งของที่ตกแต่งบนซุปเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะไอเดียที่จะสามารถเอาไปใช้ได้นะคะอันแรกเลยก็คือตัวสมุนไพรนะคะสมุนไพรสด จะสังเกตว่าง่ายที่สุดเลยก็คือเอาพาสเล่นะคะ1ช่อวางไว้บนซุปตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการตกแต่งบนซุปนะคะแต่ว่าจะทำให้สวยงามขึ้นไปอีกก็คืออาจจะสับละเอียดนะคะแล้วก็เอาไปผสมกับตัวขนมปังป่นนะคะแล้วก็โรยไว้บนซุปก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเพิ่ม texture มากขึ้นนะคะ ตัวที่2นะคะอาจจะเป็นต้นหอมซอยนะคะหรือว่ากลุ่มของขึ้นช่ายหั่นนะคะก็โรยไว้บนซุปได้แต่การตกแต่งบนซุปเนี่ยเราต้องคำนึงถึงด้วยนะคะว่ามันเป็นซุปใสหรือว่าซุปข้นนะคะถ้าเป็นซุปใสเนี่ยการตกแต่งบนซุปอาจจะทำได้ยากนะคะเพราะว่าของเหลวมันไม่มีความหนาแน่นอาจจะวางลงไปแล้วมันอาจจะจมลงไปที่ก้นถ้วยนะคะดังนั้นการตกแต่งบนซุปเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดนะคะกับซุปกลุ่มของซุปข้นนะคะเป็นพวกครีมซุปหรือว่าเป็นพวกเพียวเรซุปนะคะ ตัวที่3นะคะอาจจะเป็นพวกกลุ่มของส้มหรือว่ากลุ่มของมะนาวนะคะตัวนี้ก็จะน้ำมันหอมระเหยจากมะนาวหรือว่ารสเปรี้ยวนะคะจากตัวมะนาวหรือว่าจากส้มเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มกลิ่นให้กับตัวซุปนะคะดูมีความน่าสนใจแล้วก็ ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ตัวที่4นะคะก็คือเนยแข็งขูดฝอยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะก็ขูดมีลักษณะเป็นฝอยแล้วก็โรยไว้ด้านหน้าด้วยขึ้นชื่อด้วยว่าความเป็นชีสหรือว่าความเป็นเนยแข็งเนี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างดูน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ ไข่แดงต้มสุกนะคะแล้วก็เอาไปยีผ่านกระชอนให้เป็นเม็ดละเอียดเล็กๆนะคะก็โรยบนหน้าซุปได้เช่นกันค่ะวิปปิ้งครีมนะคะอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือถ้าเป็นวิปปิ้งครีมชนิดที่ใส่ในกาแฟปกติเนี้ยก็อาจจะไม่สามารถโรยบนหน้าซุปได้นะคะเราก็อาจจะต้องใช้วิปปิ้งครีมที่มีปริมาณไขมันที่มากขึ้นนะคะทำให้สามารถมีความข้นหนืดแล้วก็สามารถราดลงบนซุปได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกรูตองนะคะกรูตองก็คือขนมปังแซนด์วิชนะคะที่เราเอามา หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะหรือว่ารูปทรงต่างๆที่เป็นชิ้นขนาดเล็กนิดนึงแล้วก็นำไปคลุกเคล้ากับเนยนะคะอาจจะใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะหรือว่าใครไม่มีเตาอบก็อาจจะใช้วิธีการ ผัดในกระทะนะคะจนกระทั่งขนมปังนั้นเนี่ยมีความกรอบนะคะเราก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้กรูตองนอกที่จะใช้การตกแต่งซุปแบบบนซุปแล้วเนี่ย เราอาจจะสามารถใช้โรยบนสลัดนะคะก็คือทานคู่กับตัวสลัดได้กูตองสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะไม่จำเป็นจะต้องไป ซื้อที่มีราคาสูงมากนะคะก็สามารถทำแล้วก็ใส่ถุงเก็บในภาชนะให้สนิทนะคะไม่ให้มีอากาศเข้าเราก็สามารถมีกูตองไว้ใช้ได้ก็โรยบนซุปก็ได้หรือว่าโรยบนสลัดก็ได้นะคะ ถัดมานะคะเป็นการตกแต่งซุปที่เราอาจจะเห็นในปัจจุบันนี้ในการอาจจะเป็นการถ่ายเพื่อการโฆษณาก็ค่อนข้างมากนะคะก็คือการตกแต่งข้างๆถ้วยซุปนะคะก็คืออาจจะเป็นพวกกลุ่มของแครกเกอร์ขนมปังอบกรอบนะคะหรือพวก วัฟเฟิลมันฝรั่งทอดนะคะตัวนี้คือสิ่งที่ไม่สามารถที่จะวางลงไปบนซุปได้นะคะเราก็จะใช้วิธีการวางใส่ภาชนะหรือว่าใส่จานใบเล็กๆนะคะแยกมาหรืออาจจะใส่ในจานใบเดียวกันกับจานรองซุปก็ได้นะคะหรือปัจจุบันนี้เราอาจจะเคยเห็นการที่เอาขนมปังที่เป็นแท่งยาวๆนะคะแล้วก็พาดอยู่บนซุปเนี่ยตัวนี้เราไม่ถือว่าเป็นการตกแต่งบนซุปนะคะเพราะว่าการตกแต่งบนซุปคือสิ่งเหล่านั้นจะต้องไปวางอยู่บนหน้าซุปจริงๆนะคะแต่ตัวนี้เป็นการวางเรียกว่าเป็นการตกแต่งข้างซุปคือตัวเนื้อขนมปังไม่ได้สัมผัสกับซุปนะคะก็จะถืออยู่ในประเภทของการจัดตกแต่งข้างๆซุปนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะเป็นไอเดียนะคะในการที่เราจะทำให้ตัวซุปเนี่ยมันมีความ สวยงามแล้วก็มีความน่ารับประทานมากขึ้นนะคะซึ่งเราทำซุปประเภทไหนอย่าลืมว่าเราจะต้องเลือกใช้วัตถุดิบที่มันมีความเข้ากันแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้ในการตกแต่งซุปชนิดนั้นๆด้วยนะคะแต่ว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในลักษณะที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะก็คือพวกกลุ่มของ ผักหรือว่ากลุ่มของสมุนไพรเครื่องเทศ กลุ่มของครีมกลุ่มของชีสนะคะแล้วก็กลุ่มของพวกขนมปังอบกรอบหรือว่าเป็นพวกวัฟเฟิลต่างๆนะคะอันนี้ก็สามารถเป็นไอเดียที่จะใช้ในการ จัดตกแต่งซุปเพื่อความสวยงามได้นะคะนอกเหนือจากเครื่องตกแต่งซุปแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าภาชนะก็มีความสำคัญนะคะถ้าเราเลือกใช้ภาชนะที่มีความทันสมัยมีความสวยงามมีความ สวยงามแบบ แปลกๆนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะสามารถทำให้ซุปเราเนี่ยมีความน่าดึงดูดใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเมื่อเราทำซุปแล้วจัดตกแต่งซุปได้แล้วนะคะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าการเสิร์ฟนะคะการเสิร์ฟซุปเนี่ยเขามีกี่แบบมีกี่ประเภทนะคะซึ่งการเสิร์ฟซุปเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเสิร์ฟในลักษณะ2แบบนะคะอันแรกคือการเสิร์ฟแบบลักษณะเรียกน้ำย่อยนะคะหรือ appetizer เป็นการเสิร์ฟแบบจานที่ก่อนจะถึงอาหารจานหลักหรือว่าเสิร์ฟเป็นอาหารจานแรกนะคะตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นอาหารเป็นการรับประทานอาหารแบบเป็นคอร์สนะคะดังนั้นเราจะเสิร์ฟซุปในปริมาณที่ไม่มากสักเท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องรับประทานอาหารอีกหลายๆจานนะคะกว่าที่จะจบเนี่ยเดี๋ยวถ้าทานซุปในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้อิ่มจนเกินไปนะคะดังนั้นเนี่ยซุปที่เสิร์ฟในอาหารเรียกน้ำย่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-8 ออนซ์นะคะหรืออยู่ที่ประมาณ 200-250 ml นะคะก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะประมาณ ถ้วยเล็กๆเท่านั้นเอง ถัดไปนะคะอันที่2ก็คือเมื่อเราจะเสิร์ฟซุปเป็นอาหารจานหลักนะคะหรือว่าเสิร์ฟในปริมาณที่สามารถที่จะกินอิ่มได้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 300-350 ml หรืออาจจะมากกว่านี้ได้แต่ไม่ควรเกิน 400 ml นะคะสำหรับการเสิร์ฟซุปในหนึ่งที่นะคะเสิร์ฟเป็นอาหารจานหลักค่ะ อุณหภูมินะคะที่ใช้ในการเสิร์ฟก็ต้องมีความเหมาะสมด้วยนะคะอย่างเช่นซุปที่เสิร์ฟร้อนเนี้ยเราก็ควรจะเสิร์ฟ ที่อุณหภูมิร้อนนะคะอุณหภูมิที่ประมาณ 90 องศา 80 องศาขึ้นไปนะคะแล้วก็ภาชนะที่ใช้ในการเสิร์ฟเนี่ยก็ควรจะต้องอุ่นให้ร้อนนะคะโดยการอาจจะเอาไปใส่ไว้ในเตาอบที่สำหรับอุ่นจานอาหารนะคะก็จะทำให้ภาชนะนั้นยังมีความร้อนแล้วก็สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิของตัวซุปนั้นไว้ได้นะคะก็คือซุปร้อนเสิร์ฟร้อนซุปเย็นเสิร์ฟเย็นนะคะซึ่งซุปเย็นเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟในชามที่เย็นด้วยเช่นกันอย่างเช่นเราไปทานไอศครีมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะเอาภาชนะสำหรับจัดเสิร์ฟเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหมคะเช่นเดียวกันเลยค่ะก็คือจะเสิร์ฟในภาชนะหรือว่าชามที่มีการแช่เย็นหรือทำให้ชามเนี้ยมันมีความเย็นเพื่อเป็นการเก็บรักษาอุณหภูมิไว้นะคะ หรืออาจจะเป็นการเสิร์ฟที่บอกว่าวางบนอ่างน้ำแข็งอันนี้ก็จะจัดตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ จะรักษาอุณหภูมิของตัวซุปที่มีการเสิร์ฟแบบซุปเย็นไว้ด้วยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการอุณหภูมิที่ใช้ในการเสิร์ฟนะคะ อุปกรณ์นะคะที่จะใช้ในการเสิร์ฟเนี่ยก็คือตัวถ้วยหรือว่าจานซุปนะคะก็ถ้วยที่ใช้ในการเสิร์ฟซุปเนี่ยจะเป็นแบบมีหูหรือไม่มีหูก็ได้นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ตามพิธีการหรือตามระเบียบที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยถ้วยซุปนะคะที่ใช้ในการเสิร์ฟซุปเนี่ยจะต้องมีหูสองข้างนะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะหยิบทั้งสองข้างเนี่ยการหยิบซุปที่มันเสิร์ฟในปริมาณ อุณหภูมิที่ร้อนๆเนี่ยก็คือจะหยิบที่หูทั้งสองข้างแล้วก็สามารถยกขึ้นมาแล้วก็สามารถซดได้นะคะแต่ปัจจุบันนี้ค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องเสิร์ฟแบบมีหูก็ได้นะคะคืออาจจะดีไซน์ถ้วยซุปแบบใหม่ๆขึ้นมาก็ได้เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เราก็ควรจะต้องคำนึงถึงนะคะการภาชนะที่ใช้ในการเสิร์ฟซุปเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความสะดวกในการรับประทานด้วยอย่างเช่นการเสิร์ฟซุปเนี่ยไม่ควรมีปากแคบจนเกินไปนะคะอาจจะเป็นลักษณะเป็นปากกว้างหรือว่าเป็นชามเพราะว่าเราใช้ช้อน ในการที่จะตักซุปรับประทานเนี่ยเราจะต้อง ไม่ได้สามารถใช้ช้อนเนี่ยจ้วงลงไปได้นะคะก็คือจะต้องค่อยๆตักที่ผิวซุปเพราะว่าซุปเนี่ยมันจะมีความร้อนมากดังนั้นเวลาการรับประทานเนี่ยเขาจะไม่นิยมทานจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะแต่ว่าจะใช้ช้อนเนี่ยค่อยๆปาดซุปจากด้านบนที่มันมีความเย็นมากกว่าด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆ ทานไปเรื่อยๆนะคะ ช้อนซุปนะคะซึ่งช้อนที่ใช้ในการเสิร์ฟซุปเนี่ยเท่าที่เราพบเห็นเนี่ยก็จะมี2ลักษณะนะคะก็คือจะเป็นช้อนที่มีลักษณะ กลมแล้วก็มีความรีนะคะแล้วก็ด้ามเนี่ยจะยาวนิดนึงนะคะเพื่อความสะดวกในการที่จะตักซุปที่มันจะมีความร้อนนะคะในการที่จะทานเข้าไปนะคะส่วนช้อนอีกแบบหนึ่งจะเป็นช้อนซุปที่ค่อนข้างที่จะรับประทานยากนิดนึงถ้าเราเคยพบเห็นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของที่มันเป็นตัวเซรามิกนะคะหรือช้อนที่ทานโจ๊กบ้านเรานะคะตัวนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมใช้ในปัจจุบันเท่าไหร่เพราะว่ามันจะใช้รับประทานยากนะคะเพราะว่าการรับประทานซุปเนี่ยเราควรจะต้องวางช้อนลงไปตรงกึ่งกลางซุปนะคะแล้วก็ใช้ปลายจากด้านนอกเนี่ยค่อยๆปาดซุปบนผิวนะคะแล้วก็ดันไปด้านหน้าแล้วก็ตักซุปขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อยๆทานเข้าไปเพราะว่าอย่าลืมว่าซุปที่เสิร์ฟร้อนเนี่ยมันจะมีความร้อนมากนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ที่รับประทานก็ต้อง ระวังในเรื่องของอุณหภูมิที่เราจะใช้ในการรับประทานด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับซุปทั้งหมดนะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ ประเภทของซุปนะคะ การเตรียมซุปแบบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นซุปใส ซุปข้นแล้วก็เป็นซุปประจำชาตินะคะรวมไปถึงการจัดตกแต่งซุปให้ดูมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเสิร์ฟซุปด้วยนะคะซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมนะคะมีข้อมูลหรือว่ามีคำถามนะคะที่สงสัยจะสอบถามมาก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะหรืออาจจะส่งข้อคำถามนั้นนะคะมาที่อีเมลโดยตรงเลยก็ได้นะคะที่สันสนีนะคะ .th@rmutp.ac.th ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะต้องสวัสดีค่ะ